เก็ตติ้งริช กรุ๊ป เปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกของ Pride to Be Clinic หมอโอ๊ต สุเมธี พร้อมเตรียมลุยเดินหน้าทำการตลาดด้วยกลยุทธ์ดิจิตอลมาร์เก็ตติ้ง เจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบสื่อสารบนโลกออนไลน์ ที่เป็นที่นิยมมากในขณะนี้ คุณวรวิสา โปตระนันทน์ หนึ่งในผู้บริหาร Pride to Be Clinic เผยสาเหตุที่เลือกหมอโอ๊ต เพื่อให้สอดคล้องกับกลยุทธ์การตลาดดิจิตอลมาร์เก็ตติ้ง เพื่อเจาะตลาดกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีไลฟ์สไตล์ชื่นชอบสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดีย ในขณะเดียวกันผู้บริหาร Pride to Be Clinic คือหนึ่งในองค์กรที่จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้สังคมและแฟนคลับได้ประทับใจ ได้จัดกิจกรรม Christmas Tea with หมอโอ๊ต Merry Christmas and Happy New Year 2022 with หมอโอ๊ต by PTB Clinic ได้ร่วมชวนแฟนคลับมาจัดกิจกรรมส่งท้ายปี มอบความสุขและแจกบัตรสมนาคุณให้กับแฟนคลับอีกมากมาย
อันดับแรกเลยบอกว่าตื่นเต้นมากนะครับผมแล้วก็รู้สึกประทับใจครับ เพราะว่านี่ถือว่าเป็นงานแรกที่ผมได้เป็น brand ambassador ด้วยครับ จริงๆแล้วเราทำงาน เราทำทั้งเป็นส่วนของหมอนะครับเป็นงานราชการแล้วก็ส่วนของงานนอกเนี่ยเป็นเกี่ยวกับบันเทิง เราต้องใช้เกี่ยวกับเรื่องของหน้าตาอยู่แล้วนะครับก็การที่เราได้มารับพรีเซนเตอร์ by Pride to Be Clinic เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าสอดคล้องกับงานของเรา ตอบโจทย์มากครับ เพราะว่านอกจากเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามแล้วเนี่ยเขายังสามารถดูแลในเรื่องของเขาเรียกว่าสุขภาพได้ด้วยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะเพราะว่านอกเหนือจากการกินแล้วเนี่ยการกินการพักผ่อนการออกกำลังกายเนี่ยการหาอะไรพวกเนี้ยมาเสริมให้เราเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าเราต้องทำงานใน วงการบันเทิงอยู่นะครับน้องก็ถือว่า เป็นการให้รางวัลตัวเองด้วยครับผมทำไมผมถึงเลือกคลินิกนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับคือตอบโจทย์ทั้งความสวยความงามแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพ เพราะว่าน้อยคลินิกครับที่จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วย บ้านกลางเมืองสวนหลวงครับผมวันที่ 11 มกราคมก็เรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะดูแลตัวเองนะครับทำสวยหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับก็เรียนเชิญได้ที่ Pride to Be Clinic นะครับเพราะว่าคลินิกของเราเนี่ย ครบวงจรนะครับแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็เหมือนเป็นครอบครัวนะครับผมแล้วก็ดูแลโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับรับรองว่าปลอดภัยแล้วก็ทุกคนเนี่ยประทับใจแน่นอนครับผม